มอส เกม พาชมความคลาสสิกบ้านใหม่ พร้อมที่มาของชื่อ บ้านขจรจิตพีคมาก สวยและแถมน่าอยู่มากๆสำหรับบ้านขจรจิต สตูดิโอสไตล์โบราณสวยๆ ที่นักร้องนักแสดงหนุ่มมอสปฏิภาณ ทุ่มเทตั้งใจซื้อมาปรับปรุงรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง เอาไว้เป็นสถานที่ให้เช่าจัดงานจัดอีเวนต์ หรือจะพรีเวดดิ้ง หรือถ่ายงานละครก็ได้เช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของบ้านขจรจิตของครอบครัวมอสปฏิภาณ และเกมดวงพรภรรยาสุดที่รัก ที่มีการอัปเดตเป็นระยะระยะ เริ่มจากประกาศหาไม้จากบ้านเก่านำมาสร้างเรือนหลังใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าหลังก่อสร้างเสร็จและตัวบ้านออกมาดูดีอลังการมาก เรียกได้ว่าทุกมุมนั้นดูมีความงดงามคลาสสิกแบบบ้านโบราณในอดีตมากๆ แล้วล่าสุดมอสปฏิภาณได้อัปเดตบ้านขจรจิตที่ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ได้ถูกนำมาตกแต่งภายในบ้านเกือบแล้วเสร็จเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่อลังการงานสร้างสวยทุกมุมจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้เกมยังได้ลงภาพของคุณพ่อกับคุณแม่พร้อมเขียนข้อความเล่าถึงเจ้าของบ้านขจรจิตตัวเองว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเจ้าของบ้านขจรจิตตัวจริงคือคู่ทางซ้ายมือนี่แหละค่ะคุณขจรกับคุณจิตจึงกลายเป็น บ้านขจรจิตซึ่งเป็นของคุณพ่อคุณแม่เกมดวงพรนั่นเองและพี่มอสยังได้เปิดบ้านขจรจิตแบบทุกมุมและเรือนอื่นๆที่ตกแต่งเสร็จแล้วให้ได้ชมกันแบบเต็มๆอีกด้วยยิ่งภาพตอนกลางคืนของบ้านสะท้อนแสงไฟและบอกเลยว่างดงามเป็นที่สุดค่ะ